วันนี้เราจะมาจัดการกันเรื่องข้อสอบ NETSAT ยังไงก็ช่าง จะเข้ามาด้วยรูปแบบเออหรือไม่เออก็ช่างแต่ออกไปต้องรู้เรื่อง จะเออออกไปก็ได้แต่ต้องรู้เรื่องนะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวพี่มาเคลียร์เรื่อง NETSAT ให้หมดเลย ซึ่ง NETSAT ภาษาอังกฤษจริงเนี่ยครับพี่ว่าไม่น่ากลัว ข้อสอบ NETSAT มีทั้งหมด 3 part ง่ายกว่า part อื่นๆ 1 คือ error ปกติพูดถึง error เรากลัวเนาะแต่พี่จะบอกว่า error NETSAT ง่ายที่สุดแล้วฮะในบรรดาข้อสอบ GAT A level อะไรต่างๆ NETSAT คือง่ายสุด เล่นพื้นฐานพื้นฐาน แต่ในความน่ากลัวของความง่ายก็คือ ถ้าพวกเราพื้นฐานไม่แม่น ก็มีสิทธิ์ผิด NETSAT เยอะใน part error part ที่ 2 sentence completion แต่ข้อโชคดีคือคนผิด part นี้เยอะฮะแต่ข้อโชคดีของเราคืออะไร เราจะถูก part นี้เยอะกว่าเพื่อน เพราะพี่แม่น part นี้ที่สุด เราเองก็แม่น เพราะพี่สอนไปบ่อยแล้วใช่ไหมฮะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บให้ part สุดท้าย reading reading ส่วนใหญ่เป็น details เน้นอ่านเร็วๆ อ่านปุ๊บตอบ อ่านปุ๊บตอบ ไม่ค่อยได้มีพวก infer เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้มีการวิเคราะห์ ดังนั้นวันนี้เราต้องมาฝึกการอ่านเร็ว แต่ว่าวันนี้จริงๆ พี่โฟกัสว่าจะไปลงที่ sentence completion กับ error ก่อน ถ้าเวลาเหลือเราจะเก็บ reading หนูไม่สามารถอัดทั้ง 3 part ภายในวันนี้ได้ ตายค่ะ เออแน่นอนถ้าเกิดว่าอัดใน 3 part พี่ขอเปิดด้วย part ที่ยากที่สุดเลยก็คือ sentence completion นะฮะ part ข้อ 11 ถึงข้อ 20 มาขึ้นหัวข้อ sentence completion เขียนหน้าไหนก่อนก็ได้ลูก อันนั้นมันเป็นพี่เอาเอกสารไว้tab tab ข้อมูลต่างๆ ไว้ให้เรารวบรวมไว้เฉยๆ เขียนหน้าไหนก่อนก็ได้ขอ sentence completion ก่อนฮะขึ้นหัวข้อ sentence completion ให้หน่อย ยังจำได้อยู่ไหม หรือต้องรื้อให้หมด sentence completion นะฮะ โอเค sentence completion ไม่มีอะไรมากตามตัวฮะ completion แปลว่าทำให้มันสมบูรณ์ โจทย์มันมีอยู่แค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ประโยคมาสมบูรณ์ฮะ ข้อสอบให้ประโยคที่ไม่สมบูรณ์มา หนูต้องเติมมันให้สมบูรณ์ โจทย์ของพวกเรามีแค่นั้น ซึ่งการที่จะทำให้สมบูรณ์ได้อย่าลืม keyword ของภาษาอังกฤษมีอยู่อย่างเดียวฮะ จะเป็นประโยคได้ต้องมีอะไรนะลูก จะเป็นประโยคได้ต้องมีคู่นี้เท่านั้น subject กับ verb ใช่ไหมฮะ แล้วจุด full stop นี่คือจบ นี่คือจบหนึ่งประโยค บางทีข้อสอบให้ subject มาแล้วไม่ให้ verb เราเติม verb บางทีข้อสอบให้ subject verb มาแสดงว่าเติมส่วนขยาย pattern แรกที่ข้อสอบจะเล่นเสมอก็คือ pattern ที่เป็นแบบอย่างนี้จำได้ใช่ไหมลูกจำได้ใช่ไหมฮะ เมื่อไหร่ที่มีคอมมาแบบนี้หมายความว่าอะไร เกิดการอะไรเกิดขึ้นฮะ เกิดการแบ่งแบ่งอะไรลูก อันนึงเป็นประโยค อันนึงเป็นส่วนขยาย เข้าใจใช่ไหม สมมติพี่พูดคำว่าวันนี้สอนเด็กๆพนมไพรอันนี้เป็นประโยคไหมฮะ วันนี้สอนเด็กๆจากพนมไพรเป็นประโยคไหมลูก วันนี้สอนเด็กๆจากพนมไพรเป็นประโยคไหมฮะ ไม่เป็นฮะทำไมไม่เป็น มันเป็นแค่ adverbial clause adverbial clause คือเป็นแบบประโยคที่มาขยาย verb เฉยๆอะถ้าพี่บอกว่าแมวนอนเป็นประโยคไหมลูก เป็นไหม เป็น สมมุติอีก วันนี้สอนน้องๆพนมไพรเด็กๆดูฉลาดมาก อันนี้เป็นประโยคไหมฮะ วันนี้สอนน้องๆพนมไพรเด็กๆดูฉลาดมาก เป็นประโยคไหมลูก เป็นฮะทำไมเป็น ก็มีประธานแล้วไง subject คือใคร เด็กๆ ดูฉลาดคือ verb แต่มันแค่เริ่มต้นด้วย adverbial clause ฟังใหม่นะ ถ้าพี่บอกว่าวันนี้สอนน้องๆพนมไพรอันเนี้ยไม่มีประธานถูกไหมลูก วันนี้สอนน้องๆพนมไพรก้อนเนี้ยไม่มีประธาน แต่ถ้าพี่หยิบก้อนนี้ไปแปะหน้าประโยค วันนี้สอนน้องๆพนมไพรนี่คือก้อนที่แปะข้างหน้า เด็กๆคือ subject ดูฉลาดมากคือ verb เข้าใจใช่ไหม มันแค่เอา part นั้นน่ะ มาขยายคำว่าวันนี้เฉยๆ นี่คือรูปแบบข้อสอบที่ยากขึ้น เพราะคำว่าหนึ่งประโยคมันไม่ใช่แค่มี subject กับ verb แล้วจบฮะ มันมีการขยายเพิ่มเติม มันมีการขยายเพิ่มเติม อย่างสมมติพี่พูดคำว่า I walk เป็นประโยคไหมฮะ I walk เป็นประโยคไหมฮะ เป็น เพราะ subject คืออะไรลูก I verb คือ walk คราวนี้ประโยคมันไม่ได้มีแค่นี้ไง มันอาจจะมีส่วนขยาย เช่นพี่เอา adverb มาขยายฮะ I walk fast พี่เอาคำว่า fast มา นี่คือ adverb ถูกไหมลูก I walk fast นี่คือ adverb แต่ข้อสอบเขาไม่ชอบเอา adverb มาตัวเดียว เขาอาจจะหยิบการขยาย walk เนี่ย ยาวๆเลยก็ได้ เช่น I walk when I feel bored ฉันเดินตอนที่ฉันรู้สึกเบื่อ เด็กๆคำว่า when I feel bored เนี่ย มันก็คือ adverb เหมือนกันนะฮะ เพราะสุดท้ายมันมาขยายใคร I หรือ walk มันมาขยายเดินนะฮะ ฉันเดินตอนที่ฉันเบื่อ ตอนที่ฉันเบื่อนี่มาขยายเดิน ดังนั้นอันนี้ก็เป็น adverb เหมือนกันฮะ สุดท้ายหน้าที่ของมันคือมาขยาย verb แต่มันมาในรูปแบบยาวๆคำว่า adverb ของเราเนี่ย ณ ตอนนี้ที่จะไปสอบเนี่ยฮะ มันไม่ใช่แค่ adverb ตัวเดียวแล้ว มันไม่ใช่ fast ไม่ใช่ quickly ไม่ใช่ slowly เข้าใจไหมฮะ มันไม่ใช่คำที่ลงท้ายด้วย ly เสมอไปละ มันมาเป็นรูปแบบของ clause ซึ่งสิ่งนี้เราจะเรียกมันว่า adverbial clause ไงฮะ adverbial clause คือส่วนขยายนั่นแหละฮะ เวลาเราพูดคำว่าส่วนขยาย ส่วนขยาย มันมีขยายหลายแบบ adjective clause ก็มีฮะ ถ้าเป็น adjective clause จะขยายนาม แต่ตรงนี้มันขยาย verb เราเรียกว่า adverbial clause เผื่อใครจะไปเรียนสายภาษานะลูกต้องรู้ให้ลึกทำไมถึงเป็น adverbial clause เพราะสุดท้ายมันทำหน้าที่ขยาย walk เหมือนกันใช่ไหมฮะ อันนี้หนูไม่งงเนาะ ไม่งงใช่ไหมฮะ พี่กำลังบอกให้เล่าให้ฟังว่าหนึ่งประโยคมันไม่ใช่แค่ subject verb แหละ บางทีมันมีส่วนขยายถูกไหมฮะ อันนี้คือ pattern ทั่วไป แต่ถ้า pattern advanced เนี่ย ความ advanced ของมันหนูสามารถหยิบท่อนเนี้ยที่โดนเชื่อมด้วย conjunction ที่เป็น subordinator เนี่ย แปะมาไว้ข้างหน้าได้แบบนี้ฮะ When I feel bored แล้วต้องใส่ comma I walk อย่างเงี้ยฮะ ไอ้ท่อนด้านหน้าน่ะก็มาขยายคำว่า walk เหมือนกัน เข้าใจไหมฮะ สุดท้ายมันก็มีหน้าที่เชื่อม walk I feel bored when I feel bored I walk เวลาฉันเบื่อ ฉันก็ไปเดิน มันมาขยาย walk เฉยๆ และนี่คือ pattern ที่เราเจอใน NETSAT บ่อยๆ คือคอมมาคั่นแบบนี้ฮะ เข้าใจใช่ไหม นี่คือ pattern ที่เราจะเจอบ่อยๆ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่หนูเจอ comma pattern เนี่ยของข้อสอบ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเป็นประโยคทันที อาจจะฝั่งนี้เป็นประโยคก็ได้ฮะ และอีกฝั่งต้องเป็น adverbial clause หรือส่วนขยาย หรืออาจจะเป็น adjective clause ก็ได้นะฮะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็น adverbial clause เสมอไป แต่วันนี้พี่ขอจี้ adverbial clause ก่อน แต่เอาเป็นว่าหนูไม่ต้องมีความจำเป็นต้องไปแยกว่าอะไรเป็น adverbial clause หรือ adjective clause ถ้าไม่ได้เรียนสายภาษา ในการทำข้อสอบ หนูแค่ต้องรู้ให้ได้ว่า ฝั่งหนึ่งเป็นประโยค ฝั่งหนึ่งเป็นส่วนขยาย บางทีฝั่งนี้อาจจะเป็นประโยคก็ได้นะฮะ แล้วฝั่งนี้เป็นส่วนขยาย หน้าที่ของหนูคือเช็คว่าข้อสอบให้อะไรมา ถ้าข้อสอบให้ประโยคมา หนูตอบส่วนขยาย ถ้าข้อสอบให้ส่วนขยาย หนูตอบประโยค แค่นั้นฮะ โจทย์ของเรา ดังนั้นพี่ขอกลับไปที่พี่ยกตัวอย่างตอนแรก ที่พี่พูดคำว่า วันนี้สอนน้องๆพนมไพรเด็กๆดูฉลาดมาก subject หลักประโยคของมันคือคำว่าอ่ะวันนี้สอนน้องๆที่พนมไพรคอมมามองออกใช่ไหมฮะ เด็กๆดูฉลาดมาก เข้าใจใช่ไหม มันคือ pattern นี้ เพราะฉะนั้นพี่ถามว่าเป็นประโยคไหม ยังเป็นประโยคอยู่ไหมฮะ เป็น เพราะสุดท้ายมี subject กับ verb และตรงนี้แค่มาขยาย เข้าใจใช่ไหมฮะ เรื่องนี้มันส่งผลอะไร ส่งผลในการทำข้อสอบ reading ด้วย เวลาเขาถามหา main idea หนูจะตอบ part นี้หรือ part นี้ฮะหนึ่งหรือสอง main idea คืออันไหนโลกหนึ่งหรือสองสองเพราะสุดท้ายสิ่งนี้แค่มาขยาย ดังนั้นแล้วเวลาทำข้อสอบให้ไวเนี่ย ดู structure ดูโครงสร้าง แล้วเจาะไปเลยว่าอะไรจะเป็น main idea อะไรจะเป็นประโยคหลัก อันไหนเป็นประโยคหลักนั่นคือ main idea ส่งผลไปกระทั่ง reading เข้าใจใช่ไหมฮะ อันนี้ขอทบทวนอยู่ คราวนี้ส่วนขยายมาในรูปแบบไหน สมมติว่าข้อสอบให้ประโยคมา subject verb คือเป็นประโยค วิธีสังเกตข้อสอบคือง่ายที่สุดฮะ สมมติข้อสอบให้โจทย์มาปุ๊บให้รีบมองหาสิ่งที่ข้อสอบให้ว่ามันเป็นประโยค หรือว่ามันเป็นส่วนขยายโดยการสังเกตว่ามี verb ไหมปึ้ง ถ้ามี verb มันคือประโยคถูกไหมฮะ ถ้ามันมี verb แสดงว่าสิ่งนี้คือประโยค พี่ขอไล่ไปทีละ step นะฮะขออนุญาตเปิดไปหน้านี้ด้วย เดี๋ยวทำพาไปดูแบบเทียบข้อต่อข้อเลย มันไม่เรียงตามหน้ามันจะเป็นหน้า101ใช่ไหมดูข้อ 8 นิดนึง คราวนี้หนูดูอย่างข้อ 8 ฮะ สิ่งแรกที่เราเห็นคือคอมมาถูกปะเห็นคอมมามันก็คือ pattern นี้ลูก ถูกไหมฮะ มันคือ pattern ที่มีคอมมา ดังนั้นพี่บอกเลยว่าหนูจะต้องเช็คก่อนว่าเขาให้ประโยคหรือส่วนขยายมา เช็ค verb ก่อนค่ะ เห็น verb ไหมเห็นอะไรที่หน้าท่าทีที่จะเป็น verb ไหมลูก สิ่งที่ท่าทีที่จะเป็น verb ที่สุดคืออะไร known known คือ verb ช่องไหนลูกสามสิ่งนี้เป็น verb ปะ known เป็น verb ปะจำได้ไหม verb ในภาษาอังกฤษมีแค่ 4 แบบ มีอะไรบ้างจำได้ไหมลูกนี่ verb ในภาษาอังกฤษมีแค่ 4 แบบเท่านั้น คือ verb 1 verb 2 verb 3 verb ing มีแค่ 4 รูปฮะ มากกว่านี้ไม่มี และ 2 ตัวที่อยู่คนเดียวไม่ได้คือ verb 3 แล้วก็ verb ing จำได้ไหม ถ้ามันอยู่คนเดียวมันจะเป็นอะไรลูก adjective ที่ทำหน้าที่ขยายนามข้างหน้า verb 3 verb ing อยู่คนเดียวเป็น adjective คือ participle ฟังให้ดีนะฮะ verb 3 จะเป็น verb ได้ก็ต่อเมื่อ มี verb to be หรือ verb to have นำหน้า verb 3 เท่านั้น ถึงจะเป็น verb ถึงจะเป็น main verb verb หลัก verb to have ช่อง 3 ก็จะเป็นเรื่องของ perfect verb to be ช่อง 3 ก็จะเป็นเรื่องของ passive ที่แปลว่าถูกทำจำได้ใช่ไหมลูก verb ing ก็จะต้องมี verb to be นำหน้าถึงจะเป็น verb ขอทวนอันเดิมก่อนนะฮะกริยาในภาษาอังกฤษไม่ต้องไปนั่งท่อง 12 โครงสร้าง tense แต่ให้พวกเรารู้ไว้ว่า verb มีแค่ 4 แบบ verb 1 verb 2 verb 3 verb ing และ 2 แบบที่อยู่คนเดียวไม่ได้คือ verb 3 และ verb ing พี่ทวนหน่อยนะฮะ verb 3 อยู่คนเดียว verb ing อยู่คนเดียวจะทำหน้าที่เป็นอะไรนะลูก adjective พี่ขอทวนให้แล้วกัน ดูแล้วอ่องออง verb 3 ดูแล้วอ่องอองเหมือนไม่เคยเรียนนะฮะ verb 3 กับ verb ing ลูก ถ้ามันอยู่คนเดียวแบบเนี้ย มันจะทำหน้าที่เป็น adjective ที่ขยายคำนามที่อยู่ด้านหน้ามันนะจำได้เนาะ ซึ่งถ้าเป็นช่อง 3 มันจะแปลว่า นามข้างหน้า ถูกทำมันจะแปลว่าที่ถูกทำหรือซึ่งถูกทำหนูเขียนภาษาไทยเอาเองนะฮะ ถ้าเป็นช่อง 3 มันจะแปลว่าคำนามข้างหน้า ซึ่งถูกทำหรือว่าที่ถูกทำเข้าใจใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็น ing มันจะแปลว่าคำนามข้างหน้าทำเองใช่ปะอาทิเช่น students แล้วพี่ใช้คำว่า asked ซึ่งพี่กำหนดตรงนี้เป็นช่อง 3 ฮะ มันจะเป็น adjective ไปขยาย students ว่าเด็กนักเรียนถูกถาม ใช่ไหมฮะ แล้วสิ่งนี้เป็นประโยคไหม student asked เป็นประโยคไหมลูก ไม่เป็นแต่มันคืออะไร นาม ถึงแม้ว่าจะแปลได้นะฮะ แต่มันไม่ใช่ประโยคนะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว สิ่งนี้มันคือนามกับ adjective มันไม่ใช่ subject verb เพราะจะเป็นหนึ่งประโยคได้ต้องเป็นอะไรนะลูก subject กับ verb สิ่งนี้ไม่ใช่ประโยค เป็นแค่คำนามหนึ่งก้อน ถูกไหมฮะ เป็นแค่คำนามหนึ่งก้อนไม่ใช่ประโยค เพราะมันไม่มี verb อย่าสับสนนะ เข้าใจใช่ไหม ถ้าเป็นช่อง3จะแปลว่าเด็กนักเรียนโดนทำ ต่อไป students asking ข้อนี้ลูก มันคือ verb ing verb ing คนเดียวทำหน้าที่เป็นอะไรอีกแล้ว เป็นอะไรลูก adjective ซึ่งก็จะแปลว่าเด็กนักเรียนที่ถูกถาม เข้าใจใช่ไหมฮะ นักเรียนที่ถูกถามและสิ่งก้อนนี้เป็นอะไรลูก เป็นนามไม่ใช่ประโยค สรุปสั้นๆฮะ ถ้าหนูมองไปที่โจทย์ แล้วเจอ subject ก็จริง แล้วเจอ verb 3 กับ verb ing โดดๆนะฮะ สิ่งนี้นับเป็นแค่คำนาม noun phrase noun clause ก็ว่ากันไป เป็นนามอันเดียว คำนามมีอยู่ 3 แบบเนาะ noun noun phrase noun clause มีกี่แบบพี่ไม่สนใจ แค่ว่าอะไรที่มันไม่ใช่ประโยค เป็นนามขยายนามมันก็คือคำนามฮะ เข้าใจไหม มันคือคำนามก้อนเดียวเท่านั้น หนูไม่งงเนาะ สรุปสุดท้าย verb 3 และ verb ing คนเดียวไม่ได้นะฮะ มันจะเป็น verb ก็ต่อเมื่อมันมี verb to be หรือ verb to have นำหน้า ถ้า verb ในประโยคไม่ใช่ verb ไม่ถือเป็นประโยค เพราะจะเป็นประโยคได้สุดท้ายต้องมี subject ที่เป็นนามเนี่ยประกบกับ verb ใช่ไหมฮะคราวนี้กลับไปดูข้อเมื่อกี้ พี่ก็เลยว่าเห็น known ไหมลูก known นี่เป็น verb ช่องไหน ช่อง 3 แล้วมันอยู่คนเดียวไหมฮะ ถ้าอยู่คนเดียวตอนนี้ช่อง 3ทำหน้าที่เป็นอะไรอยู่ adjective สรุปว่าข้อสอบให้ประโยคหรือขยายมา ข้อสอบให้ส่วนขยายมาฮะ ไม่ใช่ประโยค นั้นหน้าที่หนูก็คือต้องตอบประโยค หน้าที่ของเราต้องตอบประโยค เพราะข้อสอบไม่ได้ให้ประโยคมา แค่นั้นเองใช่ไหมฮะ คราวนี้ขอจี้ก่อนคำว่าส่วนขยายมีอะไรบ้าง วันนี้พี่อัดยาวไปเลยนะฮะเพราะว่าถือว่าเคยเรียนมาแล้วบ้าง คราวนี้ส่วนขยายมันมีอะไรบ้าง 1. ฟังให้ดีนะฮะ ส่วนขยายมีแค่2แบบ แบบที่1คือกรณีที่มี connector แล้วตามด้วยประโยคหรือตามด้วยนามก็ได้ฮะ แบบละเอียดนะ connector ก็คือคำแปลกๆครับแบบกรณีที่มี connector แปะอยู่ข้างหน้าให้เห็นเลยว่า อ๋อ นี่คือส่วนขยาย ดาวดวงนี้ เราเรียกมันว่า connector เพราะมันจะแบ่งออกเป็น2แบบอีก ในกรณีที่มี connector หรือว่าพี่ขอใช้คำว่าคำแปลกๆ ที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นประธานของประโยคอะฮะที่มันไม่ใช่คำนามแล้วกัน เพราะประธานในประโยคต้องเป็นคำนามใช่ไหมฮะ อยู่ๆเอาคำอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่นามโผล่ขึ้น แสดงว่านี่คือส่วนขยาย เข้าใจใช่ไหมฮะ ซึ่งคำว่าคำแปลกๆของมันนี่บางทีก็สอบเล่นลึกไปอีก ไม่ใช่บางทีแหละอย่างปีที่แล้วเนี่ย เล่นลึกไปเลย ปกติแค่เห็นว่ามี connector ปุ๊บนี่คือส่วนขยายจบ แต่ปีที่แล้วข้อสอบเล่นลึกไปเลยนะฮะ เล่นลึกในกรณีที่ เอา connector มาแล้วแบ่งประเภทของ connector เพราะ connector จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันเนาะจะมีแบบ 1 conjunction 2 preposition พี่ก็หวังว่าพวกเราจะจำได้บ้างนะฮะ preposition connector โผล่มาได้คำแปลกๆปุ๊บ ก็คือ connector แล้วแบ่งออกเป็น2ประเภท conjunction กับ preposition ซึ่งกฎของมันจะต่างกันฮะ เพราะกฎหลักมีอยู่ว่า ถ้าเป็น connector คำแปลกๆ ที่เป็น conjunction มันต้องตามด้วยประโยค เพราะ conjunction มีหน้าที่มาเชื่อมประโยค ถูกไหมฮะ ดังนั้นสิ่งที่ตามมาจะเป็นประโยคเสมอ ส่วน preposition สิ่งที่ตามมาจะเป็นนาม ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของ noun clause ยาวๆ หรือจะเป็นนามก้อนเดียวก็แล้วแต่นะได้หมด conjunction มีอะไรบ้างล่ะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม เช่นพวก since when ใช่ไหมฮะ พวก as อะไรพวกเนี้ย though although อะไรก็ว่ากันไป เอาคร่าวๆ preposition ก็พวก with ที่ชอบขึ้นต้นประโยชน์เนาะ about in อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งหนูต้องแยกให้ออกด้วยว่ามันเป็น connector แบบ conjunction หรือ preposition เพราะว่าข้อสอบเล่น อันนี้ส่วนขยายแบบที่หนึ่งนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น พี่ขอยกตัวอย่างเลยนะ สมมติพี่มีคำว่า I go to school อันนี้เป็นประโยคไหมลูก เป็นไหม พี่ใส่จุด full stop ได้เลยไหม ได้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าสมมติพี่ใส่คำว่า when เข้าไปแล้วลูก อันนี้เป็นประโยคไหมลูก เป็นประโยคไหมฮะ ไม่ มันกลายเป็นอะไรทันที ขยาย เมื่อไหร่ที่มีคำแปลกๆ แปะปุ๊บ จากที่เป็นประโยคจะกลายเป็นส่วนขยาย ถูกไหมลูก ดังนั้นพี่ใส่จุด full stop ได้ไหมฮะ พี่ต้องใส่อะไร คอมมาถูก แล้วถ้าสมมติพี่เปลี่ยนอีกล่ะ พี่เปลี่ยนเป็น with เป็นคำแปลกๆเหมือนกัน ได้ไหมฮะ ไม่ได้ฮะ เพราะ with คืออะไร preposition ต้องตามด้วยอะไร นาม ต้องตามด้วยนาม ดังนั้นอันนี้เป็นประโยคผิดหรือถูก ผิด นอกจากหนูจะต้องรู้ได้ว่า เอ้ย มีคำแปลกๆปุ๊บ อันเนี้ยเป็นส่วนขยาย หนูต้องเช็คว่าอีคำแปลกๆเนี่ยเป็นอะไร ถ้าเป็น prep ต้องตามด้วยนามนะ เข้าใจใช่ไหมฮะ แต่ก่อนอื่นเลยขอแค่หนูเคลียร์ให้ได้ว่า เมื่อไหร่ก็ตาม เหมือนจะเป็นประโยค คือมี subject verb แล้วอะแต่มีคำแปลกๆปุ๊บ สิ่งนี้คือส่วนขยายทันที save หน้านี้ไว้ให้พี่ก่อนนะ เพราะมันจะมีส่วนขยายแบบที่ 2 อยู่ มันจะมีส่วนขยายแบบที่ 2 แต่พี่ขอพากลับไปทำข้อนั้นไล่ทีละ step เดี๋ยวหนูงง ส่วนขยายจะมีอยู่2 step 2แบบด้วยกันนะฮะ เพื่อไม่ให้ลืม คราวนี้กลับไปดูข้อเมื่อสักครู่ใหม่ กลับไปดูข้อเมื่อกี้ใหม่ โอเค ซึ่งถ้าหนูไม่ดูที่ known จริงๆ หนูดูที่นี่ได้นะฮะ though ถูกไหมฮะ though คือ connector แสดงว่าอันนี้คือส่วนอะไรนะโลก ขยาย หน้าที่ของหนูคือตอบประโยคให้ได้ แล้วดู A B C D อะไรไม่ใช่ประโยคลูกตัดทิ้งก่อนข้อแรกเลย ข้อ C ไม่ใช่ประโยคเพราะว่าขึ้นต้นด้วยอะไรฮะ which มันขึ้นต้นด้วย connector ตัดทิ้งฮะ คราวนี้เหลือ A เหลือ B เหลือ D ข้อไหนไม่ใช่ประโยคช่วยๆอีกโลก A B D ข้อไหนไม่ใช่ประโยคครับ A เพราะว่ามันมีอะไร verb ing อยู่คนเดียวฮะ ing อยู่คนเดียวแบบนี้ แสดงว่าทำหน้าที่เป็นอะไรลูก ขยาย หนูเขียนอย่างนี้ ก้อนนี้ทั้งหมดฮะ คือส่วนขยาย black tea และทั้งก้อนเลยอะ black tea using as a hair treatment มันคือคำอะไรลูก ก้อนนี้ถูกนับเป็นแค่ก้อนคำนามคำเดียวนะฮะ เพราะว่ามันมาขยายคำว่า black tea คราวนี้ระหว่าง B กับ D ข้อไหนมี verb ฮะ ถ้าสังเกต B กับ D D D มันเป็น use ทั้งคู่เนาะ used เขียนเหมือนกัน used used เขียนเหมือนกันเลยไหมลูก ถูกไหมคราวนี้คำถาม verb ed แบบนี้ช่อง 2 หรือ 3 ถ้าเกิดว่าหนูบอกว่ามันคือช่อง 3 สมมตินะฮะ ถ้าเราบอกว่า used คือช่อง 3 ข้อ B เป็นประโยคปะ ไม่เป็น เพราะว่าช่อง 3 อยู่คนเดียวเป็นอะไรลูก adjective แล้วข้อไหนเป็นประโยค ข้อ D เพราะว่าอันนี้คือช่องไหน ช่อง 3 แล้วมีอะไรลูก is verb to be บวกช่อง 3 นับว่าเป็นอะไรลูก verb หนูจะตอบ D แต่ถ้าพี่เถียงสู้ล่ะ ถ้าพี่บอกว่า use คือช่อง 2 ล่ะ ถูกไหมฮะ ถ้า use คือช่อง 2ปุ๊บ สิ่งนี้เป็นประโยคไหม เป็นทันทีฮะ พอสุดท้ายแล้วมี subject กับ verb พอช่อง 2 มันอยู่คนเดียวไม่ต้องมีอะไรแปะข้างหน้าใช่ไหมลูก ถ้าพี่บอกว่า use คือช่อง 2 นี่จะกลายเป็นประโยค แต่ถ้า use เป็นช่อง 3 นี่จะกลายเป็นแค่คำนาม คำถามหนูต้องสงสัยแล้วว่า แล้วหนูจะชัวร์ได้ไงว่า use เนี่ย เป็น 2 หรือ 3 จำได้ไหมรู้ว่าดูอะไร preposition ฮะเป็นตัวกำหนด อ่ะ พี่ขอที่เขียนหน่อย ข้อเมื่อกี้มันคือเรื่องนี้เนาะ พี่กำลังให้ดูเรื่องนี้ว่า ถ้าหนูเจอ subject ซึ่งเวลาพี่พูดคำว่า subject ก็คือคำนามนะลูก ถ้าหนูเจอ subject แล้วหนูเจอ verb ed แบบนี้ลูก มันมีโอกาสเป็นอยู่สองแบบหนึ่งคือ verb 3 สองคือ verb 2ถูกไหมลูก มันเป็น verb 3หรือเป็น verb 2ก็ได้ ซึ่งถ้ามันเป็น verb 3มันจะกลายเป็นส่วนขยาย และจะเป็นแค่คำนามก้อนเดียว ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเป็น verb 2มันจะเป็น subject verb ปกติ คือเป็นประโยค ถ้าเจอ verb ed เป็นช่อง 2 นั่นคือประโยค ถ้าเจอ ed เป็นช่อง 3 นั่นคือส่วนขยาย คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น 2 หรือ 3 จำได้ไหมฮะ ดูที่ preposition โน ถ้าเป็น preposition แสดงว่า verb ed ตัวเนี้ยคือช่อง 3 เพราะโครงสร้างหนึ่งประโยคมันจะต้องเป็น ส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็น verb แบบ transitive verb มันจะต้องเป็นแบบว่า subject verb กรรม ถูกไหมลูก ดังนั้นถ้ามันเป็น prep มันจะไม่เป็นกรรม เพราะสิ่งที่จะเป็นกรรมในประโยคได้นะฮะมีคำอยู่สองประเภทเท่านั้นคือ noun กับ object นี่เหมือนกันคือต้องเป็น noun หรือไม่ก็ pronoun เท่านั้นฮะ ซึ่ง preposition ไม่ใช่กรรม ใช่ไหมลูก preposition ไม่ใช่กรรม ดังนั้นมันก็เลยไปกระทำตัวหน้า แต่ถ้ามันเป็นนามแสดงว่าเป็นกรรมได้ verb ed ก็จะมากระทำตัวนี้ สรุปสั้นๆ ไม่มีอะไรฮะ เจอ verb ed เช็คก่อนว่าเป็น 2 หรือ 3 เช็คข้างหลัง verb ed ถ้าหลัง verb ed เป็น preposition in on at as by แสดงว่านั่นคือ verb 3 เพราะว่าพวก prep ไม่ใช่กรรมของ verb ตัวนั้น verb ตัวนั้นก็เลยต้องไปทำ subject ที่อยู่ด้านหน้า เข้าใจใช่ไหมฮะ แต่ถ้าข้างหลังมันเป็นนาม แสดงว่า verb ตัวนั้นอะทำกรรมก็คือนามตัวนั้น หนูเปิดไปที่หน้านี้ลูกพี่ทำไว้ให้หนูแล้ว หน้า 14 ของพวกเราอะฮะ verb 3 ก็คือ passive นั่นแหละฮะ verb to be บวกช่อง 3 อ่ะหนูดูอย่างกรณีนี้ฮะ ถ้าเป็น noun แบบนี้แสดงว่าสมมติว่าพี่มี verb ed ตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นนามอันแรกคือ verb ช่องไหนลูก2หรือ 3 คือ verb 2 แสดงว่าสิ่งนี้คือประโยคถูกไหมฮะ ถ้าเป็น verb 2คือเป็นประโยค แต่อันที่ 2 คือ verb ช่องไหนลูก3 เพราะมันจะมากระทำ subject แสดงว่าสิ่งนี้คืออะไรลูก noun ก้อนเดียว สุดท้ายดูแค่ noun หรือ preposition แค่นั้นเองอ่ะ บนกับล่างอะไรเป็นประโยคลูก บนหรือล่าง บนเป็นประโยคเพราะว่านี่คือ verb ช่องไหนลูก2 subject verb ถูกไหมฮะ ข้างล่างเป็นอะไร เป็นนาม เพราะนี่คือช่อง 3 ที่ทำหน้าที่มาขยายเจนเฉยๆฮะแค่นั้นเอง คราวนี้กลับไปที่ข้อ 8 พี่พยายามอุดรอยรั่วนะฮะ สรุปว่าตอนนี้คือ 2 หรือ 3 นะลูก ตอนนี้ use ข้อ B คือ 2 หรือ 3 นะ 3 นะฮะเพราะว่ามันมี as ดังนั้นข้อที่ถูกก็ต้องเป็นข้อ D อยู่แล้ว เพราะที่เหลือเป็นคำนามหมดเลย มีข้อ D ที่เป็นประโยคอยู่ข้อเดียว เราต้องการเติมประโยค เข้าใจไหมนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกข้อหนึ่ง กลับมาที่หน้า 100ฮะหน้า 100 อย่างเช่นข้อ 7 อย่างเงี้ยเรียกข้อที่ 7 มาดูข้อ 7 อย่างเงี้ยฮะ ถามเลย ข้อ 7 ให้อะไรมา ประโยคหรือส่วนขยาย ส่วนขยายเพราะว่าเขาให้อะไรมา which ดังนั้นตรงนี้หนูต้องตอบอะไรอยู่แล้วลูก ประโยค A B C D อะไรไม่ใช่ประโยค ตัดทิ้งก่อนเลย ข้อ C ขึ้นต้นด้วย when ข้อ D ขึ้นต้นด้วย in which ระหว่าง A กับ B อะไรเป็นประโยคฮะ B เพราะว่าให้ establish มา establish เป็น verb ช่องไหนที่รัก2หรือ 3 2 เพราะข้างหลังเป็นอะไรฮะ เป็นนาม รู้ได้ไงว่าเป็นนาม มันมี a an the เพราะ a an the จะนำหน้านาม ก็แสดงว่าสิ่งนี้เป็นนาม และถ้า verb ed อยู่หน้านาม มันก็คือ verb ช่อง 2 และ verb 2 ก็คือเป็น verb ฮะ ดังนั้นก็คือ subject verb ปกติ subject verb กรรม ก็เลยต้องตอบข้อ B เข้าใจปะเนี่ย พอแกแม่นนะ เวลาอยู่ในข้อสอบอะแกทำข้อนี้ไม่ถึง 5 วิ อย่างมาก 10 วิ มองไปปุ๊บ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 จบ อย่างเมื่อกี้เราก็ทำเร็ว ส่วนข้อ A เป็นอะไรลูก establishing นี่เป็นอะไร ขยายหมดเลยฮะ สิ่งนี้แค่ทำหน้าที่มาขยายขอนแก่น Universities เข้าใจปะแค่มาขยายนะฮะ สิ่งนี้ก็จะเป็นแค่ก้อนคำนาม